วันนี้เรามาคุยกันกินคอลลาเจนทำไมบางครั้งไม่ได้ผล เชิญชมที่ช่องนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Wellness by Doctor Golfy นะครับสำหรับที่นี้เนี่ยเรามีเรื่องน่าสนใจ กันเรื่องหนึ่งที่เรา มักจะเจอกันในการคนรักสุขภาพรักสวยรักงามนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับและเรารู้จัก อาหารเสริมยอดฮิตทุกวันนี้ที่เรารู้จักกันก็คือคอลลาเจนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับมารู้จักคอลลาเจนเบื้องต้นก่อนว่าจริงๆแล้วนะครับคอลลาเจนเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะครับชื่อว่า colla นะครับ colla แปลว่ากาว ดังนั้นเนี่ยคอลลาเจนก็คือเป็นเสมือน ร่างกายที่ถูก เชื่อมโดยเนื้อเยื่อต่างๆนะครับตัวหนึ่งและเนื้อเยื่อนั้นเนี่ยมันทำให้หน้าที่ร่างกายเราประสานออกมาได้ดีเป็นผิวหนังเป็นอวัยวะต่างๆนะครับและก็มีความยืดหยุ่นด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยคอลลาเจนนะครับก็คือเป็นส่วนประกอบของโปรตีนในร่างกายหนึ่งในสามนะครับที่เราพอจะทราบกันอยู่ คอลลาเจนไปอยู่ที่ไหนบ้างในร่างกายครับหนึ่งก็คือในเรื่องของผิวหนังแน่นอนนะครับอันที่สองก็คืออยู่ในที่บริเวณข้อต่อและกระดูกนะครับสามก็คือบริเวณเส้นเลือดนะครับก็คือตรงไปตรงมาเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคอลลาเจนเนี่ยไปอยู่ที่ผิวหนัง แล้วผิวหนังเนี่ยคอลลาเจนมีหน้าที่อะไรนะครับก็คืออ่าที่เราพอจะทราบกันอยู่ก็คือว่าใต้ผิวหนังเราเนี่ยก็คือมีผิวหนังใช่ไหมครับแล้วก็มีชั้นใต้ผิวหนังแล้วชั้นใต้ผิวหนังนะครับจะมีเนื้อเยื่ออยู่สามอย่างนะครับก็คือเรื่องของคอลลาเจนไฟโบรบลาสต์นะครับและอิลาสติน ซึ่งหน้าที่มันทำหน้าที่สร้างความยืดหยุ่นให้กับผิวหนัง หมายความว่าถ้าเกิดว่าผิวหนังตรงเนี้ย มีความเต่งตึงหรือมีความ ยืดหยุ่นดีเนี่ยก็คือผิวพรรณเราก็จะมีความยืดหยุ่นและไม่มีรอยริ้วรอยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมีเรื่องของกรด hyaluronic acid ซึ่งตรงนี้มีหน้าที่ในการเก็บน้ำภายใต้ผิวหนังนะครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็คือทำงานร่วมกันในการที่ทำให้ผิวหนังดีขึ้น นะครับในขณะเดียวกันถ้าไปอยู่ตามข้อต่อนะครับหรือว่าตามบริเวณกระดูกอ่อนเนี่ยก็จะทำให้ข้อต่อแข็งแรงนะครับมีความยืดหยุ่นดีนะครับส่วนในเส้นเลือดนะครับก็คือจะทำให้เส้นเลือดยืดหยุ่นดีนะครับแล้วก็มีการบีบตัวที่ดีเอาเลือดไปสูบฉีดตามร่างกายได้ค่อนข้างดีนะครับดังนั้นเนี่ยคอลลาเจนก็เลยถูกแบ่งออกเป็นสาม ประเภทก็คือชนิดที่หนึ่ง สองและสามนะครับหนึ่งก็จะพบอยู่ในบริเวณผิวหนังนะครับสองก็คือบริเวณกระดูกและข้อและอันที่สามก็คือบริเวณกล้ามเนื้อและหลอดเลือด นะครับโดยธรรมชาติเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยจะสลายลง หลังจากอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีครับแล้วก็พอมันเริ่มสลายลงนะครับก็ตามที่เราเห็นเลยตามธรรมชาติคือผิวหนังเราก็จะเหี่ยวขึ้นนะครับ มีรอยย่น เพราะว่าการสลายของมันเนี่ยทำให้เกิดรอยหรือเป็นร่องลงไปนะครับ ที่เราบางทีเห็นตีนกานะครับร่องหมากนะครับ อันนี้ก็เป็นภาวะที่เราสูญเสียคอลลาเจนในร่างกายไปตามวัยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ก็วัตถุประสงค์ของการกินคอลลาเจนในทุกวันนี้ก็คือว่าเราจะทำไงให้เราแก่ช้า หรือว่ากินเพื่อไม่ให้เราชราหรือว่ามีริ้วรอยมากนะครับ เราเนี่ยซื้อคอลลาเจนมานะครับ หลายๆคน ซื้อมาเป็นอาหารเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดผง แบบตักนะครับ หรือว่าเป็นแบบเม็ดก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเนี่ย คือสิ่งที่ไม่พึงพอใจมากที่สุดสำหรับ คนผู้บริโภคหรือว่าผู้กินก็คือเรื่องของการกินแล้วมันเหมือนเดิม หรือว่ามันมันดีขึ้นแป๊บหนึ่งหรือมันรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับ หรือเปลี่ยนแปลงแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เพราะอะไรวันนี้เราจะมาดูกันทีละข้อเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ เรื่องของชนิดคอลลาเจนนะครับ คือการทานอาหารคอลลาเจนเนี่ยต้องชี้แจงก่อนว่าคอลลาเจนไม่ใช่การกินคอลลาเจนเข้าไปกลายเป็นคอลลาเจน นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่เราต้องอาหารที่รับประทานที่มีคอลลาเจนเนี่ยเราต้องรับประทานอาหารหรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัตถุดิบในการสร้างคอลลาเจนต่างหากนะครับ วัตถุดิบในการสร้างคอลลาเจนนะครับ สิ่งแรกเลยที่ต้องมีแน่นอนก็คือเป็นเรื่องของโปรตีนที่ย่อยมาเป็นกรด amino acid นะครับ โดยการศึกษาที่พบว่าโปรตีนหรือ amino acid ที่มีส่วนในการสร้างคอลลาเจนเนี่ย มีอยู่ สาม ตัวนะครับ อันแรกก็คือไกลซีน อันที่สองก็คือโปรลีน และตัวที่สามคือไฮดรอกซีโพลีนนะครับ ทั้งสามตัวเนี่ยจะนำไปสู่เรื่องของการสร้าง amino acid ที่จะดูดซึมเพื่อไปสร้างคอลลาเจนอยู่ นะครับ ต่อมานะครับก็ควรจะมีสารอาหารอื่นด้วย เช่นวิตามินซีนะครับไบโอติน นะครับหรือทองแดงนะครับน้ำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้การสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินมีคุณภาพขึ้น ดังนั้นนะครับ เวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์เราต้องดูส่วนประกอบดีๆ ว่ามีครบดังนี้หรือเปล่านะครับ ไม่ว่าเราจะกินคอลลาเจน หลายๆหมื่นมิลลิกรัมก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้า amino acid ไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่าสารประกอบอื่นที่ใส่ไปด้วยมันไม่ครบเนี่ย โอกาสที่เราจะได้คอลลาเจนที่มีคุณภาพเนี่ยน้อยนะครับ มาดูข้อที่สองกันเลยนะครับ เราจะมาดูว่า ชนิดของคอลลาเจนนะครับ หรือชนิดของ amino acid ที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันดูดซึมดีแค่ไหนนะครับ อันนี้พูดในสภาวะคน ที่มีภาวะการดูดซึมปกตินะครับ มารู้จักฟอร์มก่อนของคอลลาเจนนะครับ ว่าจริงๆก่อนที่จะมาเป็นคอลลาเจน มันต้องผ่านการย่อยมาจากโปรตีนใช่ไหมครับ ซึ่งโปรตีนเนี่ยก็มีโมเลกุลที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ค่อยๆย่อยลงมาตามที่เราเรียนกันทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่ามันจะกลายมาเป็น โพลีเพปไทด์นะครับ ก็คือเป็นกรดอะมิโนที่ต่อกันหลายๆสายหลายๆอนุภาคนะครับ ซึ่งโพลีเพปไทด์เนี่ยมีเพปไทด์ที่มาเกาะประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ โมเลกุล นะครับ ส่วนที่ย่อยลงมาน้อยกว่านั้นอีก ก็เรียกว่าโอลิโกเพปไทด์นะครับ ซึ่งมีการเกาะของเพปไทด์ประมาณ สองถึงยี่สิบ โมเลกุล ฟอร์มของโปรตีนหรือ amino acid ที่ดีในการดูดซึม นะครับของคอลลาเจนก็คืออยู่ในแง่ของโอลิโกเพปไทด์เท่านั้น นะครับ อันนี้เป็นปัจจัยแรกเลยที่พูดถึงเรื่องของการที่จะดูดซึมได้ดีนะครับ ปัจจัยที่สองนะครับก็คือ นอกจาก รูปแบบของโมเลกุลแล้วนะครับ ชนิดของโมเลกุลแล้วต้องมาดูเรื่องของน้ำหนัก ซึ่งน้ำหนักของการที่จะทำให้ดูดซึมได้ดีนะครับ ควรจะมีค่า น้อยกว่า หนึ่งพัน ดาลตัน นะครับ ซึ่งนี่เป็น key สำคัญในการดูดซึมเอาไปใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเจอบางยี่ห้อที่มันเป็นโพลีเพปไทด์หรือมันเป็นเพปไทด์สายใหญ่ๆนะครับ หรือบางทีมันเป็นเล็กเกินไปหรือเป็น free amino acid เลยเนี่ย บางครั้งการดูดซึมจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับ เราไปสร้างคอลลาเจนได้น้อย นะครับ อีกข้อหนึ่งเพิ่มเติมก็คือว่าการผลิตในแต่ละยี่ห้อเนี่ยครับ เราต้องดูว่าเขาใช้กระบวนการอะไรที่ทำให้โอลิโกเพปไทด์ที่เสถียรเนี่ยก็คือควรจะใช้การย่อยสลายแบบธรรมชาตินะครับ หรือ biological enzyme ที่ทำให้โมเลกุลของโอลิโกเพปไทด์เนี่ย มันอยู่แบบเสถียรนะครับ แล้วเมื่อใดก็ตามที่มันเสถียรเนี่ยมันสามารถดูดซึมได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเช่นเดียวกันเสริมขึ้นไปอีกนะครับ ข้อที่สามครับก็คือผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบในการเอามานะครับ ก็ถ้าทางที่ดีก็ควรจะเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ เช่นปลาน้ำลึกนะครับ หรือจากถั่วเหลืองเพปไทด์จากถั่วเหลืองนะครับ หรือจากสารประกอบอื่น แต่ส่วนใหญ่แล้วควรจะมาจากธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดเป็นสารสังเคราะห์เนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะ ให้การดูดซึมหรือว่าให้การให้ผลที่ไม่ดีเท่ากับสารที่สกัดจากธรรมชาติเลย นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ครับ ข้อสุดท้ายก็คือ ถ้ามีน้ำตาลเยอะในคอลลาเจนชนิดนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งกระบวนการไกลเคชันที่เกิดจากการกินน้ำตาลสูงนะครับ พบว่าจะทำให้เกิดริ้วรอยและทำให้คอลลาเจนเสื่อมสลายเร็วขึ้น ฉะนั้นน้ำตาลนะครับเป็นศัตรูของคอลลาเจนเลย ดังนั้นเราเป็นไปได้ควรจะเลี่ยง คอลลาเจนที่เป็นอาหารเสริมหรืออะไรที่ใส่น้ำตาลหรือกินแล้วมันมีรสหวานนะครับลองดูข้างฉลากดีๆ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆในการที่เราจะเลือกว่าเราจะกินคอลลาเจนจากแหล่งไหนนะครับ ว่ามันมีประสิทธิภาพและดูดซึมไปใช้ได้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าคอลลาเจนเดี๋ยวนี้ก็มีหลายแบบ แล้วก็เราซื้อมาค่อนข้างแพง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกถูกนะครับ เราก็จะได้คอลลาเจนที่มีคุณภาพนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ผิวสวยใสโดยการบำรุงผิวโดยการกินคอลลาเจนที่มีคุณภาพนะครับ